สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ฝนตกนะคะ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยค่ะ นี่ค่ะ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ทำอะไรก็ทำไม่ได้ <laughs> ซักผ้าก็ตากไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นพายุหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ นี่เบาลงหน่อยแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ตกหนักมาก ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยค่ะ อันนี้แม่เพิ่งตัดหญ้าไปนะคะ เพิ่งตัดหญ้าไป ก็จะโล่งๆ ได้ฝนมาเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ค่ะ ต้นหญ้า นี่ค่ะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะ นี่อ่างบัว อ่างบัว นี่ค่ะ ยังไม่ออกดอกเลยค่ะ นะคะ อันนี้ต้นไผ่กวนอิมนะคะ เขาชอบน้ำ เป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำ แล้วฝนตกแม่ก็เลยเอาออกมารอน้ำฝน เขาจะได้สดชื่นค่ะ นี่ค่ะ นี่ต้นวาสนานะคะ วาสนาสีทอง ก็แม่รดน้ำเข้าไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าฝนตกก็เลยเอาเขาออกมารองน้ำฝน ก็จะได้สดชื่นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้สดชื่น คนก็สดชื่นนะคะ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำอันนี้กวักมรกตนะคะ แตกยอดใหม่ๆหลายๆยอดเลยค่ะ เขาเป็นต้นไม้ในร่มนะคะ แม่ก็รดน้ำอาทิตย์ละสองครั้ง แล้วก็ฝนตกอย่างนี้เราก็ไม่ได้ออกไปรองน้ำฝนแล้วค่ะ เดี๋ยวรากเขาจะเน่านะคะ อันนี้มีสองต้น นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพลูด่างนะคะ เอาออกมารดน้ำ เอาออกมา ให้เขาได้รับอากาศ โล่งๆโปร่งๆบ้างนะคะ อันนี้แม่จะเอาไปไว้ในห้องน้ำนะคะ ให้เขาช่วย กรองอากาศช่วย ฟอกอากาศในห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ ก็แตก ยอดออกเยอะแล้วนะคะ ใส่กระถางเล็กๆค่ะ อันนี้ต้นเงินเต็มบ้านนะคะ แตกเยอะอยู่ นะ ตอนแรกแม่เอาไปวางไว้ที่ระเบียงอะค่ะ แล้วช่วงเช้าๆแดดมันจะแรงมากเลย แล้วเขาใบเขาหงิกหมดเลยค่ะเนี่ย ใบหงิกใบงอหมดเลย ตอนนี้แม่ก็เลยเอาหลบมาอยู่ในร่ม ชายคาก็ดีขึ้นนะคะ แตก แตกใบอ่อนออกเยอะเลย และตรงใบที่เขาหงิกหงิกเขาก็จะคลายออกค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มคลายแล้ว เริ่มคลายออกแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกล้วยไม้นะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีดอก มีกะเพราขึ้นแซมด้วยค่ะ สดชื่น นี่เป็นโป๊ยเซียนนะคะ สีเหลือง สีเหลือง มีสีแดงอยู่ต้นหนึ่งค่ะ ตรงนู้น แต่เขาอยู่ข้างนอกเขาก็เลย งามดอกไม่ค่อยมี ได้แต่งามใบ นะคะ ออกไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ฝนตก อยู่บ้าน ค่ะ เบาแล้วนะคะ เบาแล้ว แต่ท้อง แต่ท้องฟ้าก็ยังมืดอยู่ค่ะ ฟ้ายังเป็นน้ำอยู่เลย นี่ค่ะ อันนี้คือต้น กุมารเรียกทรัพย์นะคะ น้องแตกยอดใหญ่มากเลย สวยมาก แม่ แม่ดีใจมาก อันนี้ เป็นยอดอ่อนนะคะ ที่น้องเขาแตกใหม่ และตรงก้าน ก้านสีชมพูนั้นคือดอกนะคะ ดอกข้างในเขาจะเป็นดอกสีขาว พอดีว่า ไอ้ตัวกราบ กราบสีชมพูเนี่ยเขา เขาหุ้มอยู่ค่ะ ก็เลยยังไม่เห็นดอกที่เขาจะบานออกมานะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็เป็นกวักเศรษฐีนะคะ น้องออกดอกสามดอกเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อ่า ที่เป็นตุมๆแหลมๆนี่คือดอกเขานะคะ ต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ แต่น้องออกดอกเยอะมากเลย ออกครั้งเดียวสามดอก <laughs> ชื่นใจ ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็แม่ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย